ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ ก็หลายคนรู้จักดีเนาะ แม่น้องเวอร์นิส <coughs> วันนี้ฟ้าก็จะมารีวิวตัวสินค้าของ Charisny นะคะ ตัว Charisny ตอนนี้เห็นหน้าเปียกอยู่เพิ่งล้างหน้ามานะคะ Charisny มาเป็นเซตนะคะ สังเกตนะคะ เซตหนึ่งจะมี5ตัวเนาะ สินค้ามี 5 ตัวมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้ที่ลองไปแล้วก็คือตัว Whip Foam นะคะ ตัว Whip Foam ตัวนี้นะคะ Amethyst White Perfect Whip Foam นะคะ ตัวนี้เขาการันตีว่าช่วยในเรื่องของผิวขาวใสนะคะ เป็น all in one เลย ดูแลความสะอาดในเรื่องของผิวหน้า cleansing ทุกอย่าง แล้วก็ยังบำรุงไปในตัวนะคะ ตัวนี้โฟมนุ่มมากๆ กลิ่นจะแมนนิดๆนะคะ แต่ก็หอมดีนะคะ เนื้อครีมจะออกเป็นประมาณสีชมพูนิดๆนะคะ เนื้อครีมจะออกเป็นประมาณสีชมพูนิดๆ ล้างแล้วหน้านุ่มดีนะคะ อันนี้ก็ฟ้าใช้ได้มาประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างจะชอบตัวนี้นะคะ โอเค ถ้าในกรณีที่เราแต่งหน้าหรืออะไรตัวนี้ก็ล้างค่อนข้างโอเคนะคะ ตัวที่2ก็คือตัวโทนเนอร์นะคะ ตัวนี้เป็น Firming Toner นะคะ ตัว Firming Toner ตัวนี้เขาการันตีว่าช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะ กระชับรูขุมขน ช่วยในเรื่องของความขาวใสนะคะ ช่วยให้หน้าไม่มันควบคุมความมันไปในตัว ตัวนี้เนื้อครีมก็เนื้อโลชั่นค่อนข้าง หอมนะ เนื้อโลชั่นหอมนะคะ ขวดก็ไซส์ประมาณเท่านี้นะคะในเซต เดี๋ยวฟ้าจะลองมาทาให้ดูนะคะ ตัวนี้ โอเค ใส่สำลีนะคะ นี่ก็เพิ่งล้างหน้ามาแล้วก็ใช้โทนเนอร์ได้เลยเนาะ เวลาทานะคะ คนที่ทาโทนเนอร์ ทา อยากจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ผิวมีความกระชับขึ้นนะคะ ให้ทายกขึ้นอย่างนี้ นะ ให้ทายกขึ้นอย่างนี้นะคะ ทายกขึ้นทั่วหน้าเลยนะคะ ทายกขึ้นนะคะ ทาคอด้วยนะคะ คอด้วย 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 นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ หอมหอมนะคะ หอม โอเค ขนาดล้างหน้าแล้วนะ ก็ยังมี สิ่งสกปรกติดออกมา นี่ไม่ได้แต่งหน้า อยู่บ้านไม่ค่อยได้แต่งหน้าเลยนะคะ แต่ก็ หน้าก็ มีสิ่งสกปรกได้ตลอดเวลานะคะ อย่ามองข้ามอย่างนี้ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วอีกตัวต่อไป ตัวที่จะใช้ตัวถัดไปก็คือตัว Advanced Whitening Cream นะคะ ตัวนี้ แพ็กเกจน่ารักนะคะ ชอบตัวเนื้อครีมมากๆ โดยส่วนตัวนะคะ เป็นคนผิวผสม หน้ามันง่าย ไม่ชอบอะไรมันๆ ตัวนี้เนี่ยครีมค่อนข้างเข้มข้นมากๆนะคะ ดูเนื้อครีมสี ออกขาวนะคะ ตัวนี้ เนื้อครีมค่อนข้างเข้มข้นมากๆ ถ้าลองสัมผัสเนื้อครีมดู เนื้อครีมนิ่มมากนะคะ ตัวนี้ ปกติฟ้าใช้ก็แต้ม 5 จุดอย่างนี้นะคะ หอมมากๆ ตัวนี้ครีมตัวนี้นะคะ ชอบตัวนี้ แล้วก็ตบๆๆๆนะคะ ส่วนตัวตาทาแล้วก็ตบไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยลุกขึ้นนะ เนื้อครีมซึมเร็วมากเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้จะบอกว่าในเซตนี้นะคะ เป็นเซตที่บอกว่าเป็นชุดของนาโนไวท์จริงๆนะคะ เครื่องสำอางชุดนี้ตัวบำรุงผิวชุดนี้เนี่ยสามารถเทียบเท่ากับ counter brand ได้เลย ซึ่ง เจ้าของที่ทำออกมาคุณกี้นะคะ น้องกี้เนี่ยก็เคยเห็นน้องกี้ตั้งนานแล้วเนาะ เห็นตั้งแต่น้องกี้เป็นสิวเยอะๆ ตอนนี้น้องกี้ก็หน้าใสมากนะคะ ก็จะบอกว่าสินค้าตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆนะคะ รอดูรีวิวมาก็100 กว่ารีวิวแล้วนะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเห็นผลชัดเจนสำหรับคนที่เคยใช้ counter brand แล้วหน้าไม่ค่อยเห็นผลคือ ใช้แพงอะเราเข้าใจเนาะเวลาที่เราใช้เครื่องสำอางแพงๆเราก็อยากได้ผลลัพธ์ดีๆ แต่เราการันตีความชัวร์มากกว่าว่ามันจะไม่ใส่สารพวกสารที่ทำอันตรายต่อหน้าเรา ฉะนั้นตัวนี้นวัตกรรมเกาหลี ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ รีวิวเยอะมาก ต่อไปที่ฟ้าจะใช้ก็คือตัวครีมกันแดดตัวนี้ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น UV Solar Shield SPF 50++ ด้วยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้ในกรณีที่เราใช้นะคะ มันจะกลืนไปกับผิวเลยอะ่ะ มันจะเป็นมูสีครีมๆนะคะ มูสีครีมๆแบบนี้ ตัวกันแดดนะคะเวลาเราใช้ครีมไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ได้แล้วก็เกลี่ย ตบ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  ปกติจะเป็นคนตบนะคะ ถ้าตบเนื้อครีมจะเข้าผิวเร็วมากนะคะ มันกลืนเข้าผิวไปเลยอะค่ะ กลืนเข้าผิวไปเลยจริงๆนะ ค่ะ แล้วหน้าไม่มันนะคะ น่าจะดูโกโก้อะนะ ผิวจะดูโกโก้นะคะเห็นไหม โอเค ปกติอยู่บ้านก็ทาแค่นี้นะคะบำรุง แค่นี้ พอทาแป้งเด็ก นี่ ทาแป้งฝุ่นนะคะ โอเค แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ นี่เป็นการบำรุงเบื้องต้น เขาจะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ในเซ็ตก็คือตัว Sleeping Mask ตัวนี้เป็น Overnight Amethyst นะคะ ตัวนี้จะบอกว่าทาไปเลยนะคะ คืนแรกพอกหนาๆนะ ตื่นเช้ามาหน้านุ่มมากเลยนะคะ เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้ หอมค่ะ หอม การันตีว่าเนื้อครีมเข้มข้นมากๆนะคะ สารสกัดของเขามีเยอะมากเลยอะ สารสกัดลองไป search ดูนะคะสำหรับคนที่สนใจ ฟ้าจะบอกว่าถ้าเราชอบครีม counter brand เครื่องสำอาง ที่ค่อนข้างจะ confirm ว่าไม่มีสารต้องห้ามใดๆ ที่ทำให้หน้าเราพังสิวเราเห่อนะคะ ก็ ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลย Charisny นะคะ ตัวนี้ ใช้ดีจริงๆ confirm นะคะ อันนี้ก็ใช้มา 3-4 วันแล้ว เดี๋ยวถ้ายังไงอาจจะรีวิวเพิ่มเติมนะคะ ตัวฟ้าเองฟ้าไม่ได้ขายนะคะ แค่มารีวิวให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะคะ ก็ตัว Overnight มาตัวนี้ตื่นขึ้นมาหน้านิ่มหน้านิ่มมากๆค่ะ ตัวนี้ถือว่า ให้ 10 เลยละกันนะคะ โอเค แล้วก็ใครสนใจตัวไหนอยากจะไปซื้อหาตัวของ Charisny ก็ไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ของ Charisny อย่างดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาจะรับปรึกษาด้านปัญหาผิวด้วย ตัวสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขาจะมีหลายกลุ่มนะคะ ในเรื่องของคนเป็นสิวก็รักษาสิวก่อนนะคะ พอคนเป็นฝ้าเป็นกระอยากผิวหน้าใสก็จะมาอีก step หนึ่ง มีตัว advance ขึ้นมานะคะ จนถึงสูงสุดเลย ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะ ตัวนี้ confirm ใช้ดีจริงๆค่ะ อ๋อใครอยากเห็นน้องเวนิส น้องเวนิสหลับอยู่นะคะ เอ๊ะ เวนิสคนสวย มีกลด้วยนะคะ มีเสียงกลด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ตัว วันนี้ก็ขอพรีวิวแค่นี้แล้วกันเนาะ ตัว Charisny มาพร้อมถุงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แพ็กเกจสวยงามค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวมารีวิวกันต่อคราวหน้านะคะ ถ้ามีอะไรก็สอบถามที่ Charisny ค่ะ อินเทอร์เน็ตเช็คได้เลยนะคะ บ๊ายบาย